การเกิดเหตุ นะครับนี่บ้านตรงข้ามที่เป็นที่มีการเกิดเหตุ ถ้าเป็นเวลากลางวันบ้านตรงนี้บ้านหลังนี้เขาจะอยู่ทุกวัน เขาเห็นอยู่แล้วนะครับแล้วก็ ที่ผมวงกลมคือสถานที่เกิดเหตุ ซึ่งอยู่หน้าบ้านของพี่สาวของนายประสาท ซึ่งมันอยู่ที่ลานดิน ถ้าเขาว่าเขาเป็นคนพิการ เขาอยู่ที่บ้านหลังนี้นะครับเขาไปไหนไม่ได้
เขาไม่ได้ไปไหน เขาเดินไม่ได้ เขาไม่ได้ไปไหนได้
ดังนั้นเนี่ย
คนพิการเดินไม่ได้เขาอยู่บ้านตลอด
ถ้าเกิดมีการทำร้ายเนี่ย ต้องเห็นอยู่แล้วนะครับ ปรากฏว่าคนที่มาเป็นพยานสองคน เนี่ยคนหนึ่งก็ให้การไม่ตรง บอกว่า นายประสาทเนี่ยเป็นคนใช้ให้เรียกผู้ตายมาที่บ้านนี้มาตรงเนี้ยมาจุดที่วงกลมเนี่ย นะครับเสร็จแล้วเราก็ถามเขาว่า เขาได้เห็นตอนทำร้ายไหมเขาบอกเขาไม่เห็นเขากลับไปก่อน ส่วนอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นคน ที่สติไม่ค่อยสมบูรณ์ นะครับอ้างว่าอยู่ริมถนนตรงที่บ้านตรงข้าม เห็นนายประสาททำร้ายผู้ตาย นะครับ ซึ่งบอกว่าช่วงเวลาบ่ายสองโมง นะคนนี้ก็มีปัญหาที่ สติไม่สมบูรณ์นะครับ ซึ่งก็คือมันเป็นการทำกันมาเป็นกระบวนการ แล้วก็เราก็มีไทม์ไลน์ของ เนี่ยบ้านที่บ้านที่ก็ผู้ตายอยู่
บ้านติดกัน
มีคนเห็นตอนห้าโมงครึ่ง
กำแพงเลย
นะครับ พยานคนที่อ้างว่าเห็นทำร้ายร่างกายเนี่ยเป็นคนลากผู้ตายเนี่ยเข้าไปในบ้านหลังนี้ นะครับเรามีพยานยืนยัน อีกอันหนึ่งที่ค่อนข้างชัดก็คือ นะครับ
อันนี้ก่อน
ไทม์ไลน์ ที่ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยได้มีการแจ้งในในในข่าวสาร นะว่าไปทำอะไรทำอะไรบ้าง มีผู้ใหญ่บ้านกับดาบตำรวจสมพรเนี่ยเป็นคนเอาพยานไปสอบนะ แล้วเราก็มีไฟล์คลิปเสียงของดาบตำรวจสมพรเนี่ย นะครับ ยืนยันว่ามีคนทำร้ายเนี่ยผู้ตายเนี่ยสามคน นะซึ่งปรากฏเป็นในคลิปวิดีโอที่เรามี นะครับเป็นไฟล์
คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปอะไรคะ
คลิปที่
สนทนาพูดคุยกัน
สนทนาระหว่างประสาทกับทางดาบตำรวจสมพรที่เป็นคนแรกเลยที่บอกว่าผู้ตายนะถูกคนร้ายสามคนทำร้าย แล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งก็เป็นฝ่ายที่ เมียของคนเมียของนายประสาทเนี่ย ได้ไปคุยกับญาติคนตาย เขาก็บอกเขาไม่รู้หรอกเขาเล่าเขาได้ได้ยินมาเขาเล่าว่า นะครับคนที่แจ้งความก็ไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุ แล้วก็มีไฟล์วิดีโออีกอันหนึ่งที่ ผู้ตายเนี่ยยังไม่เสียชีวิตนะครับมีอาการเพ้อนะครับเพ้อคลั่งแล้วนะครับซึ่งต่างกับที่เขาไปอ้างกับพนักงานสอบสวนว่า ก่อนผู้ตายเนี่ยจะเสียชีวิตเนี่ยได้ได้ยืนยันว่าประสาทเป็นคนทำ ซึ่งมันจะขัดแย้งกันกับวิดีโอที่น้องสาวเขาเป็นคนโพสต์อยู่ใน เฟซบุ๊ก แล้วก็ยังมีภาพที่ ระหว่างที่มีการรักษาเนี่ย เขาได้มีการขอรับบริจาคเลือด ในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม ภาพนี้นะครับ ในขณะที่เขายังไม่เสียชีวิตนะ อ่าแล้วหมอก็บอกว่าปอดติดเชื้อ นะครับแล้วก็ตับอักเสบรุนแรงผล แพทย์เบื้องต้นนะครับ ก็มีการยืนยันออกมาชัดเจน
ช่วงที่ผู้ตายเขาเพ้อนี่เขาไม่ได้พูดถึงคุณประสาทเลยใช่ไหมคะ
ไม่เขาพูดถึงเรื่องว่าเขาจะเอามีดไปฆ่างัว
ไปฆ่าอะไรนะคะ
ฆ่างัว
ฆ่าวัว
วัว
งัวซึ่งก็ก็นายนายนายคนตายเนี่ยก่อนที่จะเสียชีวิตเนี่ย ก็ได้ไปที่สถานที่ฆ่างัวจริง นะเราก็มีพยานยืนยันว่าอ่าผู้ตายเนี่ยถูกงัวกระแทก นะถูกงัวกระแทกนะครับ เดี๋ยวผมดูผลแพทย์
อันนี้คิดว่ามี กลุ่มไหนอะไรอยู่เบื้องหลังบ้าง
ก็พนักงานสอบสวนรู้ดีครับคดีคดีนี้เกี่ยวกับเรื่องเงินที่ มีคน เรียกร้องค่าใช้จ่ายในการมาทำคดีนี้ให้กับชาวบ้านนะ แล้วก็บอกว่า เงินตรงนี้เป็นเงินที่สำหรับเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินการ ซึ่ง เราก็ทราบอยู่แล้วแหละว่าจากหลักฐานที่เราตรวจสอบคือ ตัว ตัวประสาทเนี่ย ไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยพยานทั้งหมดเนี่ยเป็นพยานเท็จทั้งสิ้น ผมเอาผลแพทย์ให้ดู